อ๋อ มีฮอดไหว้ครูนำติค่ะ คุณ
ครับผม
คือหัวโล้น
อ๋อ ผมเพิ่งสึกมาตั๊ว
ติ เอาแต่ก่อนเป็นพระบ่
ครับ
เป็นท่านเจ้าคุณเด้
เออ บ่ได้เบิ่งข่าวบ่
โอ้
ผมเพิ่งสึกมา ครับ ที่เป็นข่าวอะนะ เพิ่งสึกมา ผมก็เลยมาหานวดบัดนี้
เอาติ
ครับ มาหานวด
นวดเป็นบ่
เป็นอยู่ครับ
เอาติ
แต่ก่อนผมนวดให้สีกากอบนี่ล่ะ ได้สึกอยู่นั่นน่ะ
เป็นท่านเจ้าคุณ
เป็นท่านเจ้าคุณ
ป๊าด
ครับ
ตำแหน่งใหญ่โตตัวนี้
ครับ
นวดเป็นบ่ล่ะนี่
เป็นครับ เป็น
เป็นแต่ท่านเจ้าคุณ เอา บัดทีนี้มันนวด
ผมก็ได้นวดอยู่ ผมนวดให้สีกาอยู่เรื่อยตัว
เอาติ ป๊าด ว่าเจ้า
ครับ
ได้สึกกันแล้วเนาะ
ครับ นี่ครับ นี่เอ็นตรงนี้ครับ ได้เอ็น
โอ้
นี่นะครับ อันนี้
โทษหลายๆ เด้อค่ะ
ครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง เป็นจังซี่ล่ะครับ มันถึงเส้นมันนะครับ มันผายลมตั๊ว คันเส้นมันจะผายลม ครับผม
โทษหลายๆ มันอั้นบ่อยู่แหม
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ตามสบายแล้วครับ เป็นธรรมชาติ
เออ โอ้ อั้นบ่อยู่ อั้นบ่อยู่ สองขา
บ่ครับ บ่เป็นหยังครับ นี่ครับ รวมบ่ครับนี่ ครับ
โอ้ย โล่ง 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 โล่ง